หลังนี้บ่อู้หลังนี้ครับ หลังนี้หลังนี้อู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 ้เจ็บพดเจ็บพดพี่น้องเจ็บพดเจ็บพดแล้วเจ็บพดแล้ว อยู่ในลูกเด้อ เจ็บพดครับนี่ตัวครับผมหลังนี่ ปลาช่อนครับ ตัวสวยๆครับผม งามๆครับรุ่นนี้ นั่น นั่นนั่นไปยัง โอ้ โอ้มีแต่รุ่นงามๆครับผม ปลาคอน้อยแต่ว่าตัวงามครับ สวัสดีครับผมพบพ่อกับอีสานออดหลอดอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงแบงรายงานตัวครับ ใส่เบ็ดคือเก่าครับผม นี่บรรยากาศเฮาย่ำคำย่ำแรงแถวเลาะบ้านนี่แหละครับ ฟังทางตะเวนตกบ้านไม้นี่ยังไม่เคยใส่เด้อครับผม เปิดซิ่งเลยไม้นี่ น้ำเพาะเจาะหญ้าก็หลายเขาก็มี นี่ครับผมน้ำน้ำบ่บ่เจาะเด้อมือฟังนี่ นี่ เฮาสิเดี๋ยวสิมาบอกวิธีหมาย ข้องป้าแลนครับผม ตาม เอฟ ซี เป็นขอมา เบิ่งก่อน ใส่ขางกันแท้ครับนี่ ขางกันแท้กันเป็นแป้นเลาะขางกันแท้มันแป้นนะครับนี่ มันเป็นร่อง คือทางหนูนี่แหละ คือทางปลาแลนครับผม น้ำตีนกันแท้เด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นแป้นครับ แต่ทางในหก นี่ทางในมันหกแต่ขางกันแท้นี่มันสิแป้นเป็นร่อง เขาก็ย้อนลงเลยครับผม คือสิบกวดสูตรนี่ ย้อนลง ขางกันแท้กันแท้ไปเลยครับหาปองป้าแลนเด้อพี่น้องเด้อ ปองป้าแลนนี่มันจะเป็นคลองครับ มันจะเป็นคลองยาวไปคือทางหนูนี่แหละน้ำขางกันแท้เป็นแป้นครับผมเป็นร่องไปเลย ติดตามครับผม เอาสิย้อนลงเลยครับผมนี่ ย้อนลงปองกันเลยครับ เหยื่อเขาก็ใส่ซ้ำ เลื่อยหมากเบ็ดไปหน่อยนึงครับผมเหยื่อใหญ่ครับมื้อนี้ ใส่แต่เหยื่อใหญ่แล้วมันค่อยบ่หลอนง่ายครับนี่ เอาสิย้อนถิ่มลงไปเลยครับ วางนอนนอนในดินเลยครับ นอนไปในดินเลย แต่โซนนี้บ่มีอีปูบ่มีปลาหอยแล้วครับผม มีแต่ปลาเข็งหน่อยแล้วคือเอาติดตามครับ ใส่เบ็ดกันเด้อพี่น้องเด้อ คำแล้วฝนก็ย่อยเอา เขาก็สิย้อนลงน้ำขางกันแทบไปเรื่อยๆนี่ครับนี่ ทางนี้น้ำเลิกแน่ เขาก็สิย้อนลงไปนอนในดินแหละครับ ขันมันปากเทิงๆมันหกเขาก็เอาขั้นเบ็ดเคลียร์ เคลียร์ออกครับแต่ บ่ได้ใส่มือนะครับเด้อ แต่เฒ่าแก่แล้วสิใส่มือครับ เราสิกวดตามๆเลยแต่เราก็หมานคือเขา เอาสูตรให้สูตรมันครับผม ติดตามครับ ไม้นี่ยังได้มีคนกวนนะครับเปิดซิ่งเลย คืนบายยังได้มีไฟมาใส่นะครับผม คนก็ย่อย ทำท่าย่อยยังซื้อเราพี่น้องเด้อ ยังสิโตบ่โตหรอก เป็นคำค่อยแล้ว เบ็ดก็ใกล้สิเบิดแล้วล่ะครับผมเหลือบ่หลายนี่นี่ปองป้าพี่น้อง ปองป้าเที่ยวครับมันสิเป็นคล้ายๆด้านหนูเลย ปองก็ลอดเป็นน้ำขังกันแท้เลยพี่น้องเด้อ นี่ปอนลงเลยครับ เอาอย่าไปสูนมันกันมันหกเขาก็เอาขั้นเบ็ดเคี่ยวออก ปอนเหยื่อลงไป ในปองมันเลยครับนี่ ปองปลาเที่ยวครับผมขางกันแท้มันจะแป้นเป็นร่องไปเลย เป็นห้อยครับ นี่จังสินี่ทั้งไตมันแป้นครับผมทั้งเรื่องมันสีหกแต่ว่าทั้งไตมันเป็นร่องครับผม ติดตามครับใส่เบ็ดให้แล้วกันพี่น้องไปย่ามกับเบ็ดกลับบ้าน ติดตามครับผมครับผมเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวสิเติมเหยื่อกลับบ้านบ้าน เดี๋ยวเขามาลุยน้ำกันครับย่ำน้ำกัน ไงมาว่าสิหมานบ่หมานพี่น้องเอ้ย ดึงปลาอย่างไรดึงนี่ไปเข่งบ่ร้อนนาน ร้อนแล้วครับโอ้ยเนาะ เติมเหยื่อกันครับผม ยังบ่ทำงานอยู่ครับผม ยังบ่ร้อน ดีกันบ่ถือก็อย่าร้อน เอามาทำงานครับผม เดี๋ยว ไปเรื่อยๆเลาะไปเติมเหยื่อไปสุดพุ่นแล้วครับ เมื่อกินเขา เอาก่อนสิออกมาย่ามกันใหม่ ติดตามเลยครับผม ว่าหยัง คือดึงคอยดิ มันดึงกระสืบ โอ้ยปลาดึงกระสือครับผม ว้ายหลอนซับติดตามครับ หลังไหน หลังหลังหลังพุ่นหลังพุ่นเลี้ยงพี่หลังพี่ ถึงแล้วครับทำงานแล้วครับนี่ โอ้ ปลาหยัง ปลาหยังโอ้ยเอียนพี่น้องเอ้ย เอียนเอียนเอียน เอียนครับเอียน เอียนครับ โอ้บ่อยู่แล้วนั่น โอ้ย แน่นอนแห้งครับเอียนนี่ รุดเสยเลย บ่อยู่ครับแรกมาแล้วครับผมนี่ ปลาคอตัวงามครับ ติดตามครับผม ไฟแบตบุ๊บมันอันนี้กล้องบ่มีครับผมต้องอาศัยไฟตัวนี้ ติดตามครับ อีกแต้มหนึงแล้วครับผมปลาคอ อู้บ่ใครถือเลย พี่ กันถือกับตัวงามอยู่ครับผม แต่ได้หลายตัวแล้วล่ะบ่ได้พี่น้องมึงนี่ปลาเข็งครับผมยังได้ใส่ถุงอยู่ เอาติดตามครับ ปลารอบแรกย่ามครับมีแต่ปลาเข็งกินครับผม เสี้ยนปลาเข็งบ่ ร้อนก็ร้อนเพราะว่าเขาใส่ตะเวนปลาเข็งมันกินครับผม เดี๋ยวติดตามครับเขาใกล้สิสุดแล้วล่ะเมื่อกินข้าวแล้วออกมาใหม่ ก็สิฮู้ว่ามีปลาบ่มีครับผม ปลาเข็งใหญ่ โอ้ ว่าแต่ปลาคอใหญ่ ปลาเข็งครับผม โอ้แม่ใหญ่ครับ ติดตามครับผมปลดปลาก่อนโอ้มันแต่ปลาเข็งเดิมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้รอบนี้ ตามครับเดี๋ยวได้ยินเสียงทับพุ่นอยู่ดินอยู่ ครับผม หลังแรก ใส่ลงหลังแรกย่ำกลับมาหลังเป็นหลังสุดท้ายครับผมเดี๋ยวปลาข้อน้อยครับ ติดตามครับผมย่ำแล้วเรียบร้อยครับผม นี่ ปลาเข็งหกเจ็ดตัว ปลาคอหน่อยแน่สองสามตัวครับผมรอบย่ำกลับครับ เดี๋ยวเมื่อกินข้าวกันมา ไว้ออกมาย่ำไหมครับผม เอาละกินข้าวอิ่มเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาย่ำเบ็ดกันบัด เบิ่งว่ามันสิมานบ่มาน กันถือก็แปลว่าได้แล้วครับผม กันถือก็แปลว่ามีปลาพี่น้องหลังแรกแห้งมานเฮา เสือกพี่เข่งเนี่ยนี่ ปลายังนอนนี่อ้าวดึงอยู่พี่น้องดึงอยู่ปลายังนอนจะบอกว่าปลาเข็งเด้อ โอ้ยปลาเข็งอีหลีครับผม ปลาหมอใหญ่ครับ หนึ่งแต้มแล้วครับผม เอาละ ติดตามครับปลาเข็งก็เอาปลาเข็งนี่ละ อืมเป็นไงอยู่ครับผม อ้าวมันไปจังไหน นั่นเหยื่อยังคือเก่าครับ จังไหนเขาบ่มีปลา มีเอี่ยมซิม พี่น้องเอ้ยปลาเข็งตัวเดียว เอาแล้ว งานเขาแล้ว เมื่อนี้งานเขาแล้ว มีป้ากระดิกเลย อุ้ยตาย โอ้ยเอา บ่ร้อน ไปกินยามไหนละบัด <coughs> มีป้าเลยครับนี่ บ่ร้อน ไอ้ยะ ผ่านมาหลายหลังแล้วครับ บ่มีป้ามีจีรี เอาโซนนี่บ่มีป้าอีหลี สร้างเป็น โอ้ยยังคือเก่า ยังคือเก่าครับเหยื่อยังดีๆอยู่ เติมไปว่า มันคำ เอาติดตามด้วยครับพี่น้อง เอาสิมานบ่ มาหลายหลังแล้ว บ่มี ศูนย์เลย ไอ้ยะ ตามครับผม เอียนใหญ่ครับเอียนใหญ่ มามุนเดี๋ยวเราเขาเขาบัด เขาเขามามุนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ย เอียนใหญ่ครับ มาแต่พอเขาใหญ่แม่นตัว เอียนครับเอียน เอียนใหญ่อีพอเอียนตัว โอ้ยเอียนใหญ่ครับผม ตัวใหญ่ โอ้ เอียนใหญ่ครับอยู่เสือเลย ติดตามครับผม มาแล้วเอียนใหญ่มาแล้ว สุดยอด ครับผมหลังนี่ ปลาช่อนครับ ตัวสวยๆครับผม งามๆครับรุ่นนี้ แจ๋ว ขอปลดก่อนครับผม เริ่มมาแล้ว ลงมาโซนพี่มีปลาแน่ครับ ทำงานอีกแล้วครับ อยู่ด้วยลูกทำงานแล้วครับโอ้โหตัวสวยครับ นี่ ตัวสวยครับ เริ่มแล้วเริ่มทำงานแล้ว ตัวสวยๆครับผม โอ้โห ใส่อ้วนๆครับผม มาแล้วเริ่มทำงานแล้ว เริ่มทำงานแล้วครับผม มันต้องได้สิ แต้มสี่แต้มแล้ว สี่แต้มแล้วครับผม ไฟจะปวดอะไร อยู่หน้ากล้องไม่มีเลยพี่น้องเลย มันขาด หน่วยสารว่ามันขาดครับผม ไปแล้วครับผมนั่นนั่นนั่น นั่นนั่นไปยัง โอ้ โอ้มีแต่รุ่นงามๆครับผม ปลาคอน้อยแต่ว่าตัวงามครับ โอ้ ใส่สวยๆครับนี่ เอาละ เอาติดตามครับผมให้ปลดก่อนเกือบหลุดแล้ว งานนี้เลยครับผม นั่นนั่น โอ้ ตัวใหญ่ครับ น้อย น้อยสำนีก็เอาครับผม งามๆครับรุ่นนี้ พยายามนำกันไปเรื่อยๆครับผม ปลดปากก่อน ทำงานอีกแล้วครับผมปลาคอน้อย ของามๆครับผมนี่ใส่นี่ป้าไม้ครับ ใส่สวยๆเอาพอได้ปนอยู่แล้วครับมื้อนี้ ติดตามครับผมนะครับพี่น้อง ส่งเด่นดินแห้งเลย อย่าหลุดเด้อลูกเด้อ หลังเลยเนาะ หลังนี้ถือปูน้อยก่อน มีหลังหนึ่งครับดินแห้งครับ เดี๋ยวเนาะ ใส่เนาะ หลังเลยเนาะ หลังนี้บ่อู้หลังนี้ครับ หลังนี้หลังนี้อู้อู้อู้ อู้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 เจ็บพดเจ็บพดพี่น้องเจ็บพดเจ็บพดแล้วเจ็บพดแล้ว อยู่ในลูกเด้อ เจ็บพดครับนี่ตัวมัน โอ้โห สุดยอดครับ นั่นเห็นไหมครับ เอาละ มาแต่สิผมมีแจ็คพอตพี่น้องเอ้ย เอาเถอะ นี่ แจ็คพอตแล้ว แจ็คพอตแล้วครับ ใส่สวยๆครับผมนึกว่าสิบ่พอพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ อู้ ตัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับผม เก็บพอแล้ววันนี้ นึกว่าได้แต่เอียนใหญ่ได้ปลาคอใหญ่อยู่ครับ มันอยู่พี่น้องติดตามครับผม แต่สิบ่พอพี่น้องเอ้ย เอาละ แค่นี้ แค่ก็ยางฟรีอยู่ครับ พอได้ปนอยู่ครับพอได้แจ้งอยู่ แต่เอียนตัวเดียวนี่ก็คุ้มแล้วครับผม เอียนใหญ่แห้ง สุดยอดครับ ติดตามครับผม ย่ำกลับครับผม เอาแล้วเริ่มทำงานป้าจินดึกครับ อู้ใส่งามๆครับผม อู้ป้ามีแตะลุนงามๆครับ เอาแล้วรอบย่ำกลับครับผม ยังรอกลับขึ้นครับบัดนี้ นี่เริ่มทำงานแล้วครับป้าจินดึกครับ ติดตามครับผมชน ตัวใหญ่ไหม โอ้มีแต่ใส่เดียวกันครับผม ใส่สวยๆครับ ใส่งามๆครับผมป้ารุ่นนี้ ป้าไม้นี่แต่ว่าอยากห่างแน่ครับ แต่ก็ถือว่าผ่านอยู่ ได้แน่อยู่ครับเอียนตัวเดียวนี่ก็คุ้มแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม พยายามมาสุดเรียบร้อย ครับเมื่อนอนแล้วละบาน สำหรับคืนนี้ก็ เอาไว้สำนี้แหละครับผม เดี๋ยวมาย่ำย่ำมาเศร้า นำกันครับผม มาเบิ่งย่ำมาเศร้าเฮาสิหมานบ่ <coughs> สำหรับคืนนี้ก็ไข่แน่อยู่ได้แล้วครับรอบนี้ พอได้ปนอยู่ครับ ของแท้ครับผม สุดยอด โอ้โห ตัวใหญ่แห้งเย็นตัวนี้ครับผมแต่ตัวเดียวนี่ก็คุ้มแล้วครับ สุดยอด เอาละครับผม แจ้งแล้วบ้าน หอกระจายข่าวเปิดแล้ว ยามเบ็ดกันครับผมมาลุ้นกันเบิ่งยามมาเช้าว่าสิหมานบ่หมาน แต่ว่าเห็นแล้วหลังหนึ่ง คือสิ แจ็คพอตอยู่ครับผม เอาติดตามครับนี่ ถือเลยครับผมนี่ ป้าอย่างน้อหลังนี่ แหลกแหกหมานครับผม โอ้ โอ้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 อย่าหลุดนะลูก ข้าแต่เบิ่ง โอ้ เอาละ ใส่สวยๆเลยพี่น้องเลย แต้มแรกมาแล้วครับ แนวโน้มที่ดีเช้านี้ครับผม นี่โอ้ ปลาคอยตัวใหญ่อยู่ครับงามอยู่ สุดยอดครับผมหมายแรกแหกหมายหมายหมายซิ่งครับผมเปิดซิ่งครับ ตัวงามๆครับผม หมายนี้ยังไม่มีไผใส่แต่มือขึ้นก็ได้อยู่ครับ ยังมาเศร้าตัวแรกครับผม ติดตามครับ มิดหลังต่อมากับมิดพี่น้องเลย ป้ามันหน่อยบ่ อีหลีโอ้ยังนอดึงเอียนหน่อยบ่ บ่อยู่ครับผม เอียนหน่อยครับเอาติดตามครับผม งานนี้เลยครับ หลังที่สองครับผม โอ้ ใส่นี่ใส่สวยๆครับผมแต้มที่สองครับผม มาแล้ว เช้านี้มาแล้ว ปลากินดึกครับเมื่อคืนบ่บ่บ่ถึกเลยแถวนี้ แปลว่าปลากินดึกแห้ง ติดตามครับ หลังที่สามครับผม แต้มที่สามมาแล้วเช้านี้ ใส่สวยๆครับผม อ้าวปลากินดึกอีหลีโซนนี่ครับผม คืนนี้บ่มิดจีรีเลยเช้านี้ ปลากินดึกครับ ใส่สวยๆนี่อีกหลังหนึ่งจักสิป้ายังเด้อนี่ อยู่บ่บุนี่ครับเดี๋ยวติดตามครับผม แต้มที่สี่ทำงานแล้วครับ แต้มที่สี่ทำงานแล้วครับ โอ้เข้าท่าเลยเด้อเข้าท่าแล้วเด้อเข้าท่าแล้วเด้อ แต่ใส่งามๆครับผมอู้ อุ้ยมันบง ว่าแต่ตัวธรรมดาบ่แม่นครับงามครับปลาตัวนี้ ตัวอ้วนๆเลยครับโอ้โห สุดยอดครับผมโอ้โห งามครับปลาตัวนี้ ใส่ไม่ได้ใส่อ้วนๆเลย ติดตามครับผม ตามไปเรื่อยๆครับกำลังเริ่มต้น หมานนะครับ นี่คือครับ อยู่บนเนาะ เย็น เย็นครับบ่อยู่ขาด โอ้ขาดครับผม เอ้ย เย็นใหญ่ครับนี่ ขาดเลย โอ้ยเอาติดตามครับผมขาดไปแล้วหนึ่งหลัง ไปยังนะ โอ้ปลาหมอครับผม หมอใหญ่ครับ ติดตามครับผมผมหลังนี่ โอ้ใส่งามๆครับผม ไม่ใหญ่ไม่เล็กพอดีครับ พอดีพอดีตากแดดพี่น้องเอ้ย ใส่นี่กำลังสวยครับผมปลาไม้ครับ เอามันแล้วครับเช้านี่ ติดตามครับผม นี่แหละครับผม ไปเรื่อยๆครับ โต้หน่อยแน่โต้นั่นแน่บ่งามกับบ่ได้ทายให้ได้ครับเด้อ ทำเวลาเนี่ยครับผม มานี่งามๆครับผมอ้วนๆปลาไม้ครับติดตามครับผมงานนี้แล้วครับ ไปเรื่อยๆครับผม ถือ แน่บ่ถึกแน่ครับผมนี่ใส่สวยๆครับ ติดตามครับเบ็ดยังไหลอยู่ครับ มันหลุดแล้วบ่นี่ โอ้ยอยู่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 ครับอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่อู้นั่นโอ้ ตัวงามพี่น้อง โอ้เจ็บพอดเมื่อนี่เขาท่าไม่แต่ปลาตัวงามๆครับ โอ้โหสวยๆครับผมรุ่นนี้ เอ้ แต่ตัวงามๆครับผมเอาติดตามครับ ปลามือนี่ใส่งามแห้ง ไม้เปิดซิ่งครับผม ใส่งาม ว่าแต่บ่อยู่ ปลาหลักมีแน่อยู่ครับดินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอยู่ โอ้ย ใส่สวยเลยครับ ติดตามครับผม ทำงานนี้เลยครับผม ตัวนี้ตัวงามบ่ใหญ่ครับติดตามครับผม ปลาอย่างเนาะ หลังสุดท้ายครับผมโอ้ปลาคอครับปลาช่อนครับโอ้ ปลาดุกบ่พอพ่อโตครับผมมื้อนี้นี่มีแต่ปลาคอใส่งามๆครับผม ปลาดุกบ่พอเลยครับ ปลาดุกเสียไปใส่เบิดบุญ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ แมวย่ามมาหลังสุดท้ายครับผมก็ถือว่าหมานอยู่ ผลลัพธ์เข้าครับ พี่น้องมึงกัน ใส่สวยๆครับ นี่เขาทาอยู่ครับ เอาละ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้การ หาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับใส่เบ็ด บ่มีแนวหาดอกครับยามนี่ ตึกปลากับบ่มีหม่องตึกดอกน้ำมันหลายล่ะ เหลือแต่ใส่เบ็ดครับอีกจังน้อยน้ำเขา สีทอกนี่ น้ำขอนลงกับสีใส่เบ็ดกบให้พี่น้องเมืองครับผม ตอนนี้ใส่เบ็ดปลาไปก่อนน้ำมันหลายอยู่ กบมันยังในร่วมครับผม แล้วก็ยังในตัวใหญ่น้ำ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้แหละครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม แนวโน้มว่าสิไป เสาร์อาทิตย์นี่สิไป ด้วนกับเฒ่าแก่อยู่ครับผมเฒ่าแก่ก็สิแผลเศร้าพอดี คอยติดตามมึงครับผม